ดูดไขมันด้วยเลเซอร์หัวเข็ม ศูนย์จุดสาม มิลลิเมตร แผลเล็กกว่า ปลอดภัยกว่า ไม่เสี่ยงติดเชื้อ ผอมกว่า พิสูจน์ผลลัพธ์รูปร่างเพรียวกระชับด้วย Slim Melt by Slim Lipo เทคโนโลยีดูดไขมันพร้อมกระชับผิวหนึ่งเดียวในเอเชีย กว่า หนึ่งพัน เคสความประทับใจ รูปร่างเพรียวกระชับจนต้องบอกต่อ พร้อมดีไซน์รูปร่างแบบพิถีพิถันไม่พลาดแม้แต่curve เดียว ด้วย Body Design by Vectra ทรี ดี แผลเล็กกว่าด้วย Optic Fiber Laser เล็กจิ๋วเพียง ศูนย์จุดสาม มิลลิเมตรผอมกว่า หลอมละลายไขมันได้มากกว่าการดูดไขมันแบบทั่วไป ปลอดภัยกว่าด้วย Sterilized Optic Fiber Tip ใช้ครั้งเดียวทิ้ง ผิวเรียบเนียนกว่า Dual Mode ดูดไขมันพร้อมกระชับผิวในขณะเดียวกัน ครั้งเดียวจบ ผอมเพรียวกระชับทันใจ โดยดรปิยะรังรักสิริศัลยแพทย์ตกแต่งวุฒิบัตรพร้อมทีมวิสัญญีแพทย์และพยาบาลเฉพาะทางที่มีประสบการณ์กว่า ยี่สิบสอง ปี ได้ที่ Nida Esth' Medical Center Beauty and Safety Through Innovation สยามสแควร์ซอย เก้า ร่วมสัมผัสประสบการณ์รูปร่างเพรียวกระชับได้ที่ Nida Esth' Hotline ศูนย์สอง สองห้าสอง สองหนึ่งสองหนึ่ง หรือ Line Official Account at Nida underscore esth.